สวัสดีค่ะ เราคัดลูกเสร็จแล้วใช่ไหม เราได้ลูกที่เราต้องการแล้ว คราวนี้เราจะมาห้อยอ่ะ การที่เราจะห้อยเขาเรียกว่าห้อยลูก ห้อยลูกเราก็ต้องมีเชือก เชือกเราก็ใช้เชือกฝ้ายเหมือนเดิมค่ะ เชือกฝ้ายเหมือนเดิม แต่คราวนี้จะมีห่วงเห็นไหม เราจะทำบ่วงไว้ทำบ่วงทำห่วงไว้ เนี่ย ทำห่วงไว้เพื่อที่จะ ห้อยลูกเขาดึงขึ้น การทำห่วงแล้วก็มัดอย่างนี้นะ มัดจับอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่าง แล้วก็จับนี้ขึ้นมามัดทำเป็นห่วงอย่างนี้เนี่ยเวลาเราห้อยเขาก็จะไม่รูดโดนขั้วเขา อันนี้คือเรามัดไว้แล้ว คือเราเอามาใช้กลับมาใช้ครั้งที่หลายครั้งแล้วว่างั้นเถอะ คราวนี้แล้วก็ลูกที่เราคัดไว้ อันนี้ใช่ไหมลูกที่เราเลือกไว้ แล้วก็จับ น้องเห็นไหมลูกใบบังไหม
เห็น
จับแล้วก็ห้อยอย่างนี้นะคะ ห้อยอย่างนี้ขึ้นมา เดี๋ยวปิดมา แล้วก็มาห้อยกับเชือกไนล่อนไอ้ตรงนี้ที่เรา ต่อมา เราจะไม่ได้ใช้เชือกฝ้ายจนถึงเหล็กนู่นนะ เราจะใช้เชือกฝ้ายครึ่งนึง เชือกไนล่อนครึ่งนึงเสร็จแล้ว แล้วก็พอตึงๆน้องมาถ่ายตรงนี้นะมันจะตั้งฉากเขาเรียกไม่ใช่ตั้งฉาก มันจะเป็น45 องศาประมาณนี้เห็นไหม เราจะไม่ให้หย่อนเกิน ถ้าหย่อนเกินเวลาลูกเขาใหญ่เขาตอนนี้เขาโตมาเขาก็จะเหมือนหย่อนลง หย่อนลงเขาก็อาจจะขาดได้ เราก็ต้องเอาขึ้นเอาขึ้นนิดนึงให้เป็นเนี่ยลักษณะอย่างนี้ พอเวลาเขาโตมาเขาก็จะหน่วงลง มันก็จะพอดีเขาตั้งฉากพอดีเลย เสร็จแล้วเราก็มัดข้างบนเนี่ย มัดข้างบน แล้วก็มัดเป็นเงื่อนตะกุกเงื่อนที่เราไว้ ดึงตะกุก อันนั้นได้ เขาเรียกว่าดึงได้เห็นไหมเนี่ย เสร็จแล้วเวลาเราแกะเราเนี่ยมันก็จะดึงได้ เงื่อนตะกุก อันนี้คือการคัด นี่คือการห้อยนี่คือเสร็จละแต่กระบวนการที่เราเลือกลูก แล้วก็มีแค่นี้ ถัดจากนั้นคือบำรุง เราบำรุงให้ปุ๋ยให้น้ำอันนี้คือเสร็จกระบวนการที่เราดูแลมาละ ได้ลูกละได้ลูกแล้วยังไม่พอเราก็ต้องคอยดูแลเขาเรื่องโรคเรื่องแมลงเผื่อมีแมลงอะไรมารบกวน เราก็ต้องดูแลเขาต่อไปและให้น้ำให้ปุ๋ยเขาต่อไป แต่กระบวนการที่ทำมาตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้รอชมลูก ถ้าจะเขาเรียกว่าสลักลูกนะ ต้องให้ลูกเขาโตอีกนิดนึง ลูกเท่ากำปั้นลายเกลี้ยงๆเดี๋ยวขั้นตอนนั้นจะมาลงอีกทีนึง ตอนนี้สวยงามมากเข้าลูกไข่น่าจะใหญ่กว่าไข่ ประมาณไข่ห่านเนาะเอ้ยไม่ใช่ไข่เป็ดก็ใหญ่กว่าไข่ห่านนั่นแหละ โอเค สวยงามมาก โอเค คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ